เอ๊ะเอ๊ะตกใจละสิ นี่คือต่อตอร์ปิโดเองนะ เกมที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นั่นก็คือเกม SMASH Legends
SMASH Legends
เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์เลย คือเล่นได้ทั้งสองอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS หรือไม่ก็ พี ซี นั่นเอง ก็กดเข้ามาเล่นใต้คลิปนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ คือเกมนี้เนี่ย เอ่อ เอ่อ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไปเล่นกันดีกว่า <laughs> จะเริ่มโหมดแรกที่เราจะเล่นนั่นก็คือยึดดินแดนนั่นเอง มาดูว่าต่อตอร์ปิโดจะ fail ไหมมา พวกเรารวมแก๊งกันเลยดูเลือกตัวมาเหมือนกันซะด้วย <laughs> เจอเจอตีตีตีมันตีมันจืดจืดเราต้องยึดครองพื้นที่ตรงกลางให้ได้จุ๊บไอเราอย่าเพิ่งสลบตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลานอนอุ้ยอุ้ยมันมาโอ้โหตัวนี้มันหายตัวได้ทุกคนอุ้ยโอ้โหไม่นะฉันยังไม่อยากตกหน้าผามา เราต้องยึดครองพื้นที่ก่อนทนเอาไว้นะเควิน เราจะได้หนึ่งแต้มแล้ว เย้ได้หนึ่ง เย้ได้หนึ่งแต้มไปแล้วทุกคน โอ้พวกเราต้องมา tag team กันหน่อยแล้วอ่าถ้าวันนี้ชนะนะเราจะเลี้ยงหมูกระทะให้หมดเลย โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอย่าเพิ่งเฮ้ยเจิดเอิดมันจะยึดครองพื้นที่นะครับ เอาละพวกนายตีจากด้านนอกไป เดี๋ยวฉันจะอยู่ข้างในไว้ให้เองอุ้ยโอ้โห โอ้โอ้ไม่กระเด็นโอ้กระเด็นเลย อะไรเนี่ยฮ่าต่อตอร์ปิโดได้คืนชีพเรียบร้อยแล้วมา ไหนเมื่อกี้ใครตีฉัน หนูน้อยหมวกแดงอยู่ไหนจุดจุดไปไหนแล้วล่ะเออกลัวฉันละสิฉันมาทีนี่แบบว่าเพ่นกันหมดเลยอ่าโอ้ยมันโอ้โหมาแล้ว ไม่ได้ไปท้ามันเลยจืดจืดจืดเอาไป เจอท่าไปตายหน่อย skill ของฉันนี่เป็นไงปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้ตกลงไป ตกลงไป ตกลงไปสิงานเรียบร้อย เราเป็นฝ่ายชนะพวกเรานี่โอ้โหสุดเท่ เอ็ม วี พี เป็นต่อตอร์ปิโดนะครับ มาออกมาอัปเกรดความเก่งกาจของเราหน่อยอ่ะ อัพ skill นะครับตะดึงนี่ งานเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าพี่ทำไมเล่นอยู่ตัวเดียว จริงๆเขามีหลายอาชีพมากๆเลยนะเนี่ย อย่างอันนี้เนี่ยก็ยิงระยะไกลนะ ถ้าใครถนัดสายนี้ก็เล่นได้เลย อย่างคนนี้เนี่ยก็คือเลสนะ แต่เราไปเรียกหนูน้อยหมวกแดงอะแล้วตัวนี้เนี่ยเกลียนมากเลยสามารถหายตัวได้ทุกคน นี่ถ้าไปกินข้าวกับเพื่อนนี่น่าจะหายตัวเป็นคนแรกเลย มาครับกับโหมด Battle Royale เราต้องเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายนั่นเองงานฉันอยากกินขนมเติร์ดเติร์ดเติร์ดออกมาซะดีๆ เจ้าขนมแสนรักของฉันจึ๊บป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 ึ๊บจึ๊บได้ item อะไรอ่า item เพิ่มพลังนะครับ เราสามารถเก็บได้เลย จึงเรียบร้อยแล้วนะครับ มาไปหาศัตรูกันดีกว่า อุ้ยเจอศัตรูแล้วปาบปาบปาบมา ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าจะเอา item หรือว่ายิงศัตรูก่อนดีเนี่ย โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ฉันถอยก่อนดีกว่า ไปอยู่ที่กลางวงแล้ว มา หาคนอื่นต่อ โอ้โหเอ้ยเจอหอกนะครับทุกคน ยิงยิงยิงโอ้โหแรงเว้ยไม่ อย่าลุมฉันนะเออฉันต้องเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้ มาดูกันว่าภารกิจนี้ต่อตอร์ปิโดจะรอดไหม มาเดี๋ยวเราไปโชว์กลางวงให้ดูดีกว่า ว่าเทพแค่ไหน ใครอยากกินลูกปืนของฉันบ้างอ่ะ ฉันอ่ะเป็นสิงปืนไวเชียวนะ มาจะ โอเคฉันเป็นหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ไม่เป็นผลแม่นปืนละมาโอ้ตัวนี้ไวมากทุกคนดูวิธีการฟันสิจึ๊บอ่ะเรียบร้อยเก็บพลังนะครับมายังไม่เจอศัตรูนะครับน่าจะไปอยู่กลางวงกันอยู่อ๋อระหว่างนี้ฉันก็ขอเก็บไอเทมไปก่อนแล้วกันโอ้มีโซนข้าวโพดขั่วสีแดงมานะครับถ้าอยู่ในวงนี้เนี่ยระวังขั่วข้าวโพดลงมาด้วยล่ะอันนี้ไม่ได้เป็นระเบิดแบบโกโก้คันนะอันนี้เป็นระเบิดข้าวโพดคั่วเลยแหละ <laughs> มาเรามาสู้กันต่อนะครับตอนนี้เราจะเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายได้ไหมอุ้ยอุ้ยอย่านะฉันโหดแล้วนะมาตอนนี้ที่ฉันจะกลัวอย่างเดียวก็คือกลัวข้าวโพดนี่แหละ <laughs> มาครับอ่ะคนนี้ก่อนเลยเลือดน้อยแล้วช่วยกันลุมเร็วพวกเราเดี๋ยวนะเป็นพวกกันตอนไหน <laughs> อันนี้เป็นโหมดแบบว่าเอาตัวรอดคนเดียวนะครับจุดจุดจุดเรียบร้อยไปแล้วนะครับเหลือเจ็ดคนแล้วตอนนี้อยู่ในสังเวียนคนนี้ก็จะไปต่อนะครับเฮ้ยอาญาป้าบเรียบร้อยเหลือห้าคนแล้วตอนนี้ไปอีกเรียบร้อย <laughs> เหลือสี่คนแล้วโอ้จะโหดไปไหนเราโอ้เก่งจริงๆโอ้คนนี้เลือดเต็มเลยไม่นะเอาคนนี้ก่อนตืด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 ไปไปนั่นแหละเรียบร้อยเหลือสามคนแล้วต้องเก็บเลือดก่อนติ้งโอเคเลือดเพิ่มนะครับเหลือหอกคนนี้โอ้โหแรงนี่ไปสู้กันก่อนมะแล้วเหลือฉันเป็นคนสุดท้ายอ้าบ้าไงไม่เป็นไรฉันไม่ใช่แชมป์เมื่อกี้แต่ฉันอาจจะเป็นแชมป์ทีมเดธแมทก็ได้มาเราเล่นกันเป็นทีมดีกว่าเดี๋ยวพวกนายลุยกันก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันจะอยู่ทับหลังเอง <laughs> นี่ครับสายระยะไกลนะครับอุ้ยฝั่งนู้นก็มีระยะไกลอย่ามาล้วงฉันนะนี่ยิงยิงยิงแล้วถอยนะครับยิงแล้วถอยนี่ครับนี่คือเป็นสไตล์ของเรานั่นเองชึบชึบยิงตัวนั้นก่อนเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ไปแล้วนะครับหนึ่งตัวยังไงล่ะเจอทีมอันสุดแข็งแกร่งของเราเฮ้ยจะเฮ้ยจะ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 นี่โอ้โหคือตอนนี้เนี่ยแบบจะบอกว่าบู๊กันนัวมากๆนะครับมันมากเออคือยิงแบบว่าสะใจนะครับตอนนี้เฮ้ยเติร์ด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 นี่ใครสนใจนะครับก็มาต่อสู้ร่วมกันได้นะเป็นทีมเดียวกันโอ้โหคนนี้รู้สึกว่าจะเล่นแต่เรานะคนนี้หายตัวไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเรานี่แหละเรียบร้อย <laughs> เอาละใครจะถึงสิบก่อนคนนั้นชนะนะครับตอนนี้เราเก้าแล้วเหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นเรียบร้อยทีมเราเป็นฝ่ายชนะงาเป็ดแบกทีมนะครับตอนนี้ เอ็ม วี พี มาครับเรามายึดดินแดนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นโหมดที่เราถนัดที่สุดแล้วเนี่ยคือการแบบว่าชิงอาณาจักรกัน <laughs> มานะครับไปยึดตรงกลางกันแล้ววิวจู้อาจจะเจอเจอเจอมาสิมาสิเจอเจอคือเราชอบตัวนี้มากเลยยิงมันมากทุกคนปาบมาตอนนี้เราคุมพื้นที่ได้อยู่มีตัวเข้ามาในวงชึบชึบเอาตัวนี้ก่อนเลยใกล้ตายแล้วอ้าไม่ได้มัน เข้าในวงแล้วเพื่อนๆนี่ออกไปออกไปออกไปจากวงของฉันไม่แต่ว่าเป็นวงของเขาอยู่ <laughs> ตอนนี้ต่อตอร์ปิโดก็ได้ชิงกลับมาเรียบร้อยแล้วว่า ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เราคุมพื้นที่ไว้หมดเรียบร้อยแล้วศัตรูไม่มีทางเข้ามาได้แน่นอน งานพวกนายเป็นนักดาบอยู่แถวหน้าไปฉันเป็นปืนเดี๋ยวฉันจะอยู่แถวหลังเองตอนนี้เรายังครองพื้นที่ได้อยู่โอ้โหโอ้โหโดนถีบฉันไม่ได้เป็นฟุตบอลให้เธอถีบนะแต่ฉันจะเป็นผึ้งให้เธอเพิ่งรู้ว่ารักเธอไงอันตึงเงี้ยตึง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราจะอู้ไม่ได้นะครับตอนนี้เพื่อนกำลังสู้เพื่อนเราอยู่เพราะฉะนั้นเราจะสู้ให้เต็มที่ตอนนี้นะครับเราชิงอาณาจักรมาได้สองแต้มแล้วเหลืออีกทีเดียวเท่านั้นเรียกอาณาจักรเป็นเสมืองเลย <laughs> อาณาเขตตรงนี้นะครับมาตอนนี้ชัยชนะไม่เกินเอื้อมนะครับเหลืออีกนิดเดียวขีดเดียวเท่านั้นจะชนะแล้วเร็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 วผลักมันออกไปผลักศัตรูออกไปโอ้โหศัตรูไม่ยอมนะครับตอนนี้คือตอนนี้เนี่ยศัตรูอ่ะชิงพื้นที่ไม่ได้เลยไม่มีแต้มเลยตอนนี้เรามีสามแต้มแล้วทุกคนเอาล่ะพวกเราอย่าให้มันเข้ามาได้ไก่แล้วจุดจุดอีกนิดเดียว เรียบร้อยเราเป็นฝ่ายชนะนะครับนี่เป็นไงเล่นเป็นทีมก็อย่างนี้อ้าวแต่ไม่ได้ เอ็ม วี พี เอาล่ะตอนนี้เราเจอกับเราหนูน้อยหมวกแดงทั้งสามนะครับพวกเราจะเป็นหมาป่าให้เองมาเอาละครับเราเข้าเขตยึดของเรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าใครจะได้เป็นแต้มแรกก่อนนะครับ เออเชื่อเพิ่มเพิ่มฟันโอ้โหกระจายเป็นไงล่ะ เจอ skill ของฉันเข้าไปโอ้โหใช้ย่อยนะครับใช้ย่อยนะครับหนูน้อยหมวกแดงมาเรียบร้อยอ้าเพื่อจะตก เออจะเจอยี่ตกจนได้ ว่าเพื่อนช่วยแก้แค้นหน่อยมา ฉันตามมาแล้วจ้ากระโดดถึง ปึ๊บปึ๊บ เอาเอาว้าว <laughs> replay อีกที อายาเพื่อนฉันมาช่วยแล้วมาโอ้โหอย่าอย่าขวางฉันเฮ้ยถือถือชุลมุนสุดๆเลยตอนนี้ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าฝ่ายเราจะได้เปรียบนะเพราะว่าเลือดฝั่งนู้นเนี่ยน้อยมากๆโอ้โอ้โอ้เพื่อนเราก็น้อยเหมือนกันไปนะฉันจะตายแล้วเรียบร้อยโอเค เกือบไปแล้วเรามาโอ้โหหายตัวมาเหรอน่าจะสู้กับดาบใหญ่ของฉันได้ยังไงเล่านี่ทึบเออดีมากเพื่อนโอ้โหนี่ก็หายตัวไปอีกโอ้โหหลอดจะเต็มแล้วทุกคนเย้ชนะอีกแล้วโอ้โห เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเรา จื้อเอา เอาละเป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับเกมนี้นะ Smash Legends นะใครอยากจะเล่นแบบเราเนี่ยก็โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยมีทั้งในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะซึ่งอันเนี้ยมันเป็น multi-platform นะไม่ได้มีแค่ในมือถืออย่างเดียวแต่ตอนนี้เนี่ยภารกิจเรายังไม่จบเราต้องไปกันต่อนะครับ Smash Must Go On